หุยปันทำอะไร
แช่น้ำไง
จื้อเหม่งเล่นด้วย
โอเค ไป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 เช็ดตัวกัน
โอเค อ้าวปันเป็นอะไรอ่ะ
คัน
อี
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หาย
จื้อไม่แน่ใจเลย อย่ามาจับจื้อนี่ก่อนนี่ก่อนอะจิบจิบเฮ้ยทำไมผิวเป็นขุยอย่างนี้อ่ะ
ผิวแห้งขาดความชุ่มชื้น ต้องเติมมอยเจอไรเซอร์ นี่เลยเจไดแนะนำ CeraVe Moisturizer Lotion
ไหนไหนไหนแป้รีบใช้แล้ว หลังอาบน้ำทันที ต้องล็อกความชุ่มชื้นด้วย CeraVe เพราะว่า CeraVe มี ceramide
ช่วยทำให้ผิวแข็งแรง
ชุ่มชื้น
ยาวนานทั้งวัน
ไม่เหนียวเหนอะหนะ
ไม่มีน้ำหอม
ไม่อุดตัน ผิวบอบบางระคายเคืองง่าย ก็ใช้ได้หายห่วงแป้นผิวชุ่มชื้นแบบนี้จื้อเหม่งชอบ เดี๋ยวมาอาบด้วยทุกวันเลยแฮ่